โอ้ป้าอ่อนมาแล้วนะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะป้าอ่อนสวัสดีค่ะป้าอ่อน หนูกินนมหนูจะนอนค่ะ หนูจะนอน บางคนจะถามว่าติดขวดนมไหม น้องเพชรน้องพลอยไม่ได้ติดขวดนมนะคะ ติดขวดนมติดน้องเพชรน้องพลอยค่ะ กินพอกินหมดแล้วก็วางค่ะไม่ได้ติดนะคะ กินเยอะๆจะได้โตเห็นไหมเขากินเยอะเขาโตแล้วแต่ตอนนี้บางขาเขาบางคน คนขาเขายาวหรอ ยาวก็แขนย้ายหรอ เอาอิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้ว อะไรนะลูกไปไหนนะ โอ้ไปอู่นอนโอ้ยไปอู่นอนเพราะว่า ไปอู่นอนเหรอคะ ไปเลยค่ะ
แดดแดด
โอ้แดดแดดโอ้ย เอามาโอ้ยายบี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 ก็ใส่รองเท้าเนาะ ยายบีไม่ได้ใส่รองเท้า ยายล้างบ้านกับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ ใส่รองเท้าก่อนลูกเพราะว่า มันเปียก มา มาเลยค่ะ หาวหาว มาเลยมาเร็วๆมา มามามา มาค่ะมา อ๋อการ์ตูนด้วย เอาตัวนั้นเหรอคะอืมบอกคุณยายก่อน บายบายคุณยายก่อนไปนอนก่อนนะคะ ไหนลองสวัสดีจ้าคุณยายสิจ้า นอนก่อนนะคะ นอนอู่อู่อู่ อู่อู่อู่อ่ะตุ๊กตา ตุ๊กตาด้วย ไป นอนแล้ว นอนอู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ สาวๆนอนแล้ว สาวนอนแล้วค่ะ น้องเพชรหลับแล้วเหลือพี่พลอย ดูตรงนั้นมันแดด ถ้าเขาเอานอนอูมันสิตรงเวลา มันสินอนเป็นเวลา ถ้าเกิดนอนนั่นนั่นมันมันมัน มันนอนอยู่แต่มันโดน ขอบคุณดาวค่ะได้ดาวแล้วขอดาวให้น้องพลอยหน่อยค่ะ ขอดาวให้น้องเพชรหน่อยค่ะ คุณสาครที่ส่งดาวให้สิ่งหัวใจให้นะคะขอบคุณค่ะ เพิ่งเข้ามาค่ะขอบคุณค่ะ เข้ามาก็มาพออีหลานอนอูพอดีเขาจะหลับแล้วนะ เขาจะหลับแล้วแป๊บเดียวเขาก็หลับ พี่พลอยหลับง่าย มาขอนแก่นแล้วจ้า ขอนแก่นมื้ออื่นนี่แม่สิหยุดแม่หยุดสี่หาหก แม่หยุดสองสามมื้อ ไม่ต้องพกดอกนะ เพราะวาสนา ของแท้ รับเราเล่นพี่น้องอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณดาวนะคะที่ส่งให้น้อง ย้ายผ้าหลังบ่ได้บ่ได้ไล่สดบังหันผ้ากัน ล่างหนาบ้านกับเด็กหน่อยนะเขาอาบน้ำที่หนาบ้านเสื้อผ้าเขากองอยู่ ท่านได้เก็บอยู่ นี่บีใส่คือว่ามาเก็บเนาะ ยายบีจ้ามาเก็บผ้าแน่ผ้าเขากะกองอยู่ข้างนอกเลย ผ้าเปียก อ้าวเสือน้องไปไว้แน่กับแพมเพิร์ด บ่ได้ยินเลยในเฮียนผม เราจะเห็นอีกที่หนึ่งกับพุ่นละเราออกมาหน้าบ้านพุ่นละหันว่าบอกเรา พอเราเป็นคนซื้อดิ <laughs> ไม่ต้องปกดอกหนาเป็นเพราะวาสนา ไม่ไม่ใช่ไม่ได้หนังสือติ คิดถึงจังเต้าแฝด เต้าแฝดจะหลับแล้วนะคะทำไม เจอกันอีกทีตอนตื่นนะคะ เนี่ยสมมติว่านอนตอนนี้เท่าไหร่ห้าโมงครึ่งเที่ยงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเขาจึงจะตื่น บ่ายสองครึ่งอย่างเงี้ย เขานอนทีละสองสามชั่วโมง ถ้าวันไหนนอนน้อยก็จะนอนตะเวน เมื่อคืนนอนตะเวนตะเวนเมื่อคืน คืนนอนแต่สองทุ่ม ธรรมดาเขาสินอนสามสี่ทุ่ม ร้อนไหมยายขอนแก่นร้อนนะคะร้อนตั้งแต่เมื่อวานนี่ แต่ว่าก็มีครึ้มพร้อมเลยมีฟ้าฮ้องพร้อมเลยเมื่อวานนี่ไม่รู้ว่าตกอยู่ทางไหน เมื่อคืนนี่ลมเย็นเย็นลมนี่นอก ลมก็ยังฝนตกไกลๆเฮานี่แหละ ร้อนนิดหน่อยกลางวันก็ร้อนๆอยู่แดดร้อนอยู่นี่ ออกมาข้างนอก พอเอานอนพอหลับเราย้ายก็จะจุ่มเข้าไปในห้องแอร์ ให้เขานอนเย็นเย็น สบายเขา วันนี้ค่ะนอนหูเมียขึ้น เดี๋ยวหาเขาเขาพอเห็นเขาก็ตื่นนึง ก็ต้องให้เขาอยู่น้ำ น่ะ ร้อนไหมลูก ร้อนไหมร้อนนะผ้า ผ้านี่ออกเย็นๆน้อยๆบ่ค่อยร้อนปานใดนะคะ ขอบคุณค่ะ